สวัสดีค่ะ พบกับหมอเอนะคะ รายการกัวซาดิสท์นะคะ วันนี้หมอจะมีสูตรเคล็ดลับดีๆสำหรับที่จะให้ทุกๆคนนำเอาไปใช้แล้วก็สามารถนำไปทำได้ วันนี้หมอจะมาสอนในเรื่องการทำน้ำมันกัวซาค่ะ มีแผ่นกัวซาแล้วก็จะต้องมีน้ำมันด้วย ฉะนั้นการทำน้ำมันจะทำอย่างไรที่เป็นสูตรง่าย ๆ ที่ทุกท่านสามารถนำเอาไปใช้แล้วเนี่ย ซึ่งมันมีประโยชน์กับผิวพรรณของเรา และคนที่ได้ใช้น้ำมันเนี่ยสามารถใช้ทั้ง หน้าทั้งผม ทั้งผิวเราเลย แล้วน้ำมันที่เราใช้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวในการที่จะมาสกัดทำน้ำมันนะเดี๋ยวเรามารู้จักกันเลยเนาะว่ามันมีน้ำมันอะไรบ้างค่ะ น้ำมันที่เราใช้ก็จะมีเป็น sweet almond นะคะ แล้วก็เป็นน้ำมัน เมล็ดองุ่นนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าว Avocado oil ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำมันระหงนะคะ ปริมาณน้ำมันที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้อย่างละ 100 มิลลิกรัมนะคะ ในสรรพคุณตัวน้ำมันของมันเองเนี่ยมันจะมีประโยชน์ก็คือในเรื่องของช่วยในเรื่องของการดูแลผิวพรรณช่วยในการลดริ้วรอย ช่วยควบคุมเม็ดสีผิวเมลานิน แล้วก็อย่างตัวเด่นของน้ำมันละหงเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องลดการอักเสบของ พวกสิวอักเสบด้วยนะคะ และส่วนประกอบที่เราจะใช้ในการทำน้ำมันนะคะ เราก็จะมีสมุนไพรซึ่งสมุนไพรที่เราใช้ก็จะมีเป็นขิงนะคะ เป็นขิงสดนะคะ เราใช้ขิงแก่นะคะ แล้วก็จะเป็นไพลนะคะ ที่เราเคี่ยวน้ำมันเสร็จเราจะมีส่วนประกอบที่เราจะเพิ่มเติมในตัวน้ำมันก็คือจะมีเป็น menthol นะคะ แล้วก็พิมเสน แล้วก็การบูร แล้วเป็นน้ำมันระกำที่เราจะใส่ตอนทีหลังเราจะเติมลงไปหลังจากที่เราเคี่ยวเสร็จแล้ว แล้วก็เป็นยูคาลิปตัสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำมันเลยนะคะขั้นแรกนะคะเราก็นำน้ำมันทั้งหมดเลยนะคะ ใส่ลงไปในกระทะเลยนะคะ ทุกๆตัวเลยนะคะ สมุนไพรลงไปเลยนะคะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime?
จากที่เรา ผสมแล้วเราก็กรองได้เลยนะคะ
Oh my, am I alright?
กรองใส่
Thanks for asking, doing just fine.
ขวดไว้หรือใส่แกลลอนไว้ได้ เลย
And I say that you're looking Nice. We'll love to chat right now before I get high.
หลังจากที่ เราผสม น้ำมันเรียบร้อยแล้ว
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
ที่เราได้ เห็นเมื่อสักครู่นี้เราก็ ผสมแล้วก็กรองมาใส่ขวดเป็น
You bang harder than 4th of July.
ขวดปั๊มลักษณะแบบนี้เอาไว้ใช้งานได้ เลย
I think I can go all night, yeah.
ฉะนั้น น้ำมันที่เราทำเนี่ยค่ะกัวซา oil เนี่ย เราก็สามารถที่นำไป
The way you bite your lips,
ใช้ บำรุงเส้นผมหมักผมเอาไว้นะคะ
blush and smile you give.
ก่อนที่เราจะสระผมเนี่ยจะทำให้ ผมเราเนี่ยมีการหงอกช้าลงด้วย
You're just so stunning.
แล้วก็เอาไว้สำหรับทาผิวนะคะ ทาผิวกาย แล้วอีกอย่างคือช่วยในเรื่องของการคลายเส้นด้วย เท่านี้ค่ะน้ำมันกัวซาเราก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะลาไปวันนี้หมอขอฝากให้กับเพื่อนของหมอหรือคนไข้หมอที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ Today I will teach you how to make กัวซา oil. Any friends interested, we have written the ingredients below this clip. ค่ะก่อนจะจบคลิปในวันนี้ หมอขอฝากไว้กับเพื่อนทุกคนนะคะว่า อย่าลืมนะคะนำน้ำมันกัวซาเนี่ยไปลองทำดูกันในครอบครัวของตัวเองทุกๆคน แล้วก่อนที่จะจากกันวันนี้จริงๆละอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับหมอด้วยนะคะ ในกัวซาดิสนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย